หากจะพูดถึงเกาะสวยๆในภาคตะวันออกอันดับต้นๆของประเทศที่ยังให้ความรู้สึกของความเป็นธรรมชาติ แต่ก็ครบครันไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก แถมไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก หลายๆคนก็คงนึกถึงเกาะช้างกัน และใช่ครับทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาทริปเกาะช้าง สาม วัน สอง คืน จะสนุกขนาดไหนตามไปชมกันเลย ซึ่งทริปนี้ครับทุกคนเราเริ่มเดินทางจากกรุงเทพกันตอนเวลาประมาณ แปดโมง มุ่งหน้ากันไปที่ท่าเรือเกาะช้างเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาติจังหวัดตราด จะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ ห้า ชั่วโมงด้วยกัน เราสามารถนำรถของเราเนี่ยขึ้นเรือข้ามเกาะไปได้เลย สะดวกมากๆ ค่าบริการก็โอเค ตกคนละประมาณ แปดสิบ บาท รถยนต์ก็คันละ หนึ่งร้อยยี่สิบ มอเตอร์ไซค์ก็แค่ สี่สิบ บาทเอง เราจะใช้เวลาอยู่บนเรือเนี่ยประมาณ สามสิบ นาทีด้วยกัน เราก็นั่งชมวิวกันไปเรื่อยๆ แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว บอกเลยว่าชิล ชิลสุดๆ โดยเกาะช้างเนี่ยนับเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม ของประเทศไทย รองจากภูเก็ตและเกาะสมุย ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดตราด เดิมทีแล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอแหลมงอบ แต่เพิ่งได้รับการยกฐานะให้เป็นอำเภอเกาะช้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นับว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย เพราะมีธรรมชาติที่สวยงามมากๆ ทั้งบนบกและในทะเล มีแหล่งป่าโกงกางที่อุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งในประเทศ แถมเป็นเกาะที่พร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวก ทั้งแหล่งที่พักหลากหลายรูปแบบ และกิจกรรมหลากหลาย ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกทำ บอกเลยว่าเยอะมาก
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะช้างครับผม วันนี้เราจะมาพาทุกคนมาเที่ยวเกาะช้างแบบชิลๆสามวันสองคืน ซึ่งเรานั้นได้จองแพ็กเกจที่เที่ยวไว้ ที่เนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจที่เที่ยวที่พักอะไรเงี้ยสามวันสองคืนกันเต็มไปหมดเลย ซึ่งเราจะไปที่ไหนก็ติดตามแล้วกัน เพราะว่าเกาะช้างเนี่ยเป็นหนึ่งในเกาะที่ผมรู้สึกว่าแบบจะบอกว่าไม่ใกล้ก็ก็ไม่จริงไกลอยู่ครับ
ไม่ไกลก็ไม่จริงอะไร
เออ ก็บอกก็ไม่ถ้าบอกถ้าบอกว่าใกล้มันก็ไม่จริงไงใช่ไหมถ้าบอกว่าใกล้มันไม่จริงก็มันไกลไง แล้วก็สิ่งที่ผมนั้นอยากจะบอกเลยก็คือทุกคนครับ ตอนนี้ฝนตกครับ เพราะว่าผมมากับแก๊งคนบาปเหล่านี้ เดิมๆเลยฮะ เดิมๆแล้วมาแล้วฝนตก มาถึงปุ๊บฝนตกปั๊บ ก็ก่อนที่เราจะไปเข้าที่พักกันเนี่ย เราก็แวะมาทานอาหารกันที่ร้านชื่อว่า Saffron on the Beach ติดทะเลเลย แต่ว่าทะเลฝนตกก็จะเศร้าๆนิดนึง ใครที่เหงาๆก็อาจจะรู้สึกดีไป ก็เดี๋ยวผมขอทานอาหารก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะหมดก่อนครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ที่พักไป
หลังจากที่เราแวะเติมพลังกันเรียบร้อยครับที่ร้านอาหาร ร้านชื่อว่า Saffron on the Sea พวกเราก็มุ่งหน้ากันไปที่พัก ซึ่งทริปนี้เราซื้อแพ็กเกจที่พักกับ Coconut Beach Resort เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมหาดคลองพร้าวเลยทุกคน สิ่งแรกที่พอเราเข้ามาแล้วเห็นเลยก็คือ การตกแต่งของที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมแนวไทยบาหลีประยุกต์กันได้อย่างลงตัว ซึ่งน่าสนใจมากๆ บรรยากาศโดยรวมของรีสอร์ทก็ร่มรื่นมากๆเลย และจากที่บอกไปว่าตัวรีสอร์ทเนี่ยมันติดกับหาดคลองพร้าวเลย ดังนั้นใครที่พักที่นี่ก็จะสามารถชมบรรยากาศชิลๆอยู่ที่หาดคลองพร้าวได้ตลอดการพักเลย ภาพรวมภายนอกดีมากขนาดนี้แล้วภายในจะเป็นยังไงไปดูกัน
ถึงแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ Coconut Beach Resort and Spa เป็นโรงแรมที่มีแพ็กเกจที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับว่าเราซื้อมาเป็นแพ็กเกจสามวันสองคืน ซึ่งบอกเลยว่าดี ข้อดีมันเลยก็คือเราไม่ต้อง plan อะไร เรามาเที่ยว เน้นเที่ยวอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก แล้วก็โรงแรมที่พักเนี่ยก็ค่อนข้างแบบว่าดูดีเลย นอกจากแบบว่าเขาจะมีพวกตามแผนแล้วเนี่ย นอกจากเขาจะมีอาหารใช่ไหมอาหารแบบทั้งหมดสี่มื้อก็คือเช้าสองแล้วก็เย็นสองเขาจะมีกิจกรรมด้วยนะ มีกิจกรรมอื่นๆด้วย ก็พวกแบบว่าไปดำน้ำพาย ซัพบอร์ดหรือไม่ก็แบบเลี้ยงช้างอะไรเงี้ย ตอนนี้ยังฝนตกอยู่นะเลยไม่รู้ว่ายังจะได้ทำกิจกรรมนั้นหรือเปล่า ก็เดี๋ยวดูกันว่าพรุ่งนี้อาจจะได้ทำก็ได้นะฮะ ห้องก็จะมีทั้งแบบปกติแล้วก็แบบอัปเกรดนะครับทุกคน ส่วนเรื่อง detail เนี่ยเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมขอตัวไปดูบรรยากาศในห้องก่อนว่าเป็นยังไงไปดู โอเคทุกคนหลังจากรอฝนหยุดตกมาเนิ่นนานตอนนี้ก็ได้เวลาออกมาหน้าที่พักตรงหน้าหาดแล้วที่พักผมเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับหาดเลยคือแบบว่าข้างหน้าเดินออกมานิดนึงก็เป็นหาดเลยผมคิดว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าจะมาพักผ่อนแบบจริงจังแบบไม่ได้ถึงขั้นแบบ activity หนักหน่วงอะไรขนาดนั้นนี่ครับทุกคนดูวิวข้างหลัง คือมันสงบมากครับทุกคนดู นี่คือแบบว่าตอนนี้ถือว่าแบบ เรียกว่าเป็นชายหาดส่วนตัวเลยยังได้แล้วตรงนั้นก็จะเป็น อ่าเป็นที่ทานอาหารเย็นของเราที่ผมบอกไปว่าจะมีทานอาหารสี่มื้อก็คือเช้าสองเย็นสองใช่ไหมเราจะนั่งทานตอนเย็นที่ตรงนั้นเลยซึ่งจริงๆแล้วตรงนั้นน่ะเขาเป็นคาเฟ่ด้วยนะเป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นบาร์ด้วยชื่อว่า Coco Cafe and Bar บอกเลยว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมานั่งลองจะไม่จะมานั่งลองจะมาลองนั่งคาเฟ่ตอนประมาณสักช่วงแบบสายๆดูเหมือนกันสายคาเฟ่อย่างผมหรือว่าใครที่แบบชอบแบบหาคาเฟ่หรือว่าใครที่มาเกาะช้างแล้วไม่รู้ไปคาเฟ่ไหนลองที่นี่ครับผมคือที่เรียกได้ว่าแบบว่าครบจบในที่เดียวเลยไม่ต้องไปไหนไกลเลยพักที่นี่คาเฟ่ก็มีบาร์ก็มีอาหารก็มีทานบอกเลยว่าแจ่มเขาเรียกว่าผ่อนคลายจากความสับสนงุนงงความแบบเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานผมแนะนำเลยว่าที่นี่ดีมาก Coconut Resort and Spa คือแบบมันสงบมากเลยอะสงบแบบสงบแบบจริงจังจริงจังเดี๋ยวผมจะขอลองเดินลงน้ำทะเลสักหน่อยทุกคนดูคือน้ำแบบใสจริงแล้วก็พอแบบว่าแสงอาทิตย์แบบตอนเย็นสะท้อนลงมานี่คือ feel ดีแบบสุดๆอะแล้วน้ำตอนนี้คือถือว่าแบบว่าไม่ไม่ลึกเลยนะนี่คือแค่ยังไม่ถึงเข่าเลยเดินมาไกลแล้วไม่ถึงเข่าเลยแต่ว่าไปไกลกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวเปียก เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันดีกว่าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงเวลาของอาหารเย็น อาหารเย็นก็คือมันอยู่ในแพ็กเกจอยู่แล้ว ซึ่งซึ่งตอนเย็นทั้งสองวันเนี่ยจะไม่เหมือนกัน เรามารอดู ส่วนวันนี้ที่เรากินนี่มีอะไรบ้างนะปลาอินทรีทอดยำตะไคร้แล้วก็มีผัดผักรวมกุ้ง แล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็นผัดเปรี้ยวหวานทะเล ต้มยำทะเลน้ำข้นประมาณนี้อ๋อแล้วก็มีเขามีของหวานด้วย ด้วยความที่ข้างหลังเขาเป็นบาร์แล้วก็คาเฟ่ด้วย ก็มีทั้งพวกแบบน้ำผลไม้กาแฟก็มีแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าสั่งตอนนี้จะไปนอนตอนไหนนะฮะอาหารถือว่าดี เพราะว่าทุกคนกินกันไม่คุยกันเลยครับแม้กระทั่งผม ผมนั้นพูดอยู่คนเดียวเหมือนเดิมอีกแล้ว คนเหงาก็อย่างเงี้ยแหละครับผม จริงๆเราสามารถกินได้ตั้งแต่กินได้ตั้งแต่ตอนเย็นเลย แต่ว่าผมมาทานตอนที่แบบว่าตอนค่ำแล้ว เพราะว่าฝนมันตก ตอนแรกก็คือจะไม่ได้กินข้างนอกแล้ว ข้างนอกคือบรรยากาศดีมาก ถ้ากินช่วงแบบเย็นสักห้าหกโมงน่าดีกว่านี้ โอเคเดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวก่อน แล้วเจอกันพรุ่งนี้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองครับทุกคนยังง่วงๆนิดนึงอ่ะก็วันนี้หวังว่าฝนจะไม่ตกเหมือนเมื่อวานนะฮะแล้วก็ตอนนี้หิวละอย่างที่ผมบอกเมื่อวานว่ามันจะมีอาหารเช้าด้วยเดี๋ยวเราไปทานข้าวเช้าก่อนดีกว่าไปข้าวเช้ากำลังรอเราอยู่ข้าวเช้าที่นี่จะเป็น บุฟเฟ่บุฟเฟ่อาหารเช้าซึ่งมีเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะมีไข่ม้วนด้วยไข่ม้วนใช่ป่ะไข่กวนเมื่อกี้เขาทำให้สดๆร้อนๆเลยข้าวต้มกุ้งก็มีต้มข่าไก่ยังมีเลยกินต้มข่าไก่เป็นอาหารเช้า อร่อยมากเมื่อกี้ลอง test แล้ว ซึ่งอาหารจะรวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อกันอยู่แล้วนะครับ สบายเลยไม่ต้องออกไปทานที่ไหนตอนเช้าอ่าทุกคนข้างหน้าเป็นวิวทะเลเรียกว่านั่งกินข้าวตอนเช้าพร้อมกับดูวิวทะเลฟินครับผมฟินก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆผมมี plan ว่าจะไปพาย ซัพบอร์ด แต่ว่าก่อนไปเดี๋ยวสักประมาณ สิบเอ็ดโมงว่าจะมาลองนั่งชิลๆที่คาเฟ่อีกทีนึงส่วนตอนนี้ขอทานข้าวทานข้าวเสร็จก็จะไปงีบเติมพลังอีกแป๊บนึงแล้วก็มากินกาแฟกัน
หลังจากที่พวกเราทานอาหารเช้าเสร็จ พวกเราก็มานั่งมองวิวทะเลกันชิลๆรอมื้อเช้าย่อย เพราะอย่างที่บอกไปว่าที่พักเนี่ยเขามีทั้งคาเฟ่และบาร์ด้วย ชื่อว่า Coco Coffee and Bar แล้วเราจะพลาดกันได้ยังไง แถมไม่ต้องออกไปไหนไกลด้วย เดินออกมาจากห้องพักไม่ถึง ยี่สิบเก้า เอาจริงๆแค่ สิบเก้า ก็ถึงแล้ว ก็เจอคาเฟ่บาร์บรรยากาศสุดชิลวิวดีๆแบบนี้ สายขี้เกียจแบบพวกเราเลยเนี่ย บอกเลยว่าสบายมาก แทบไม่ต้องขยับตัวออกไปไหนกันเลยทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมงหลังจากที่แอบไปนอนงีบมาแป๊บหนึ่งนะฮะก็ผมก็มาสั่งกาแฟเป็นกาแฟดริปนี่ เป็นดริปคือแบบว่าตื่นเช้าได้แบบว่าเห็นวิวเดินออกมาจากห้องเลยคือเห็นวิวเลยแล้วก็สั่งกาแฟดื่มรอเลยเนี่ยสวรรค์อ๋อแล้วก็เขามีเมนูอาหารด้วยนะเมนูอาหารที่เป็นแบบว่าพวกสปาเกตตี้หรือว่าของหวานอ๋อที่นี่เขามีนี่ด้วยนะเป็นไอศครีมแบบเป็นเป็นไอศครีมโคนอะไรเงี้ยแบบว่าถ้าแบบพาแบบเด็กมาน่าจะถูกใจแบบพาลูกๆมาอะไรเงี้ยชิลสงบมาก อ่าเมื่อกี้ไปสั่งแอบไปสั่งไอติมมา นี่เห็นปะนี่มันเป็นชาเขียวชาเขียวเป็น homemade ด้วยนะเป็นไอติม homemade ด้วยตกแต่งน่ารักเชียวอร่อยกินไอติมแล้วก็นั่งดูวิวชิลจัดดูแล้วท้องฟ้าน่าจะเป็นใจให้กับเราเหมือนฟ้าจะเปิด เดี๋ยวขอเราดูท่าทีก่อนว่าจะเป็นยังไงเราจะได้ไป SUP board กันไปพาย SUP board เล่นกัน แล้วมาถึงครับทุกคนเรามาพาย SUP กันที่ชื่อว่า SUP Station เกาะช้างสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพอมาถึงแล้วก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะฮะเพราะว่าเราจะไปเปียกกันทุกคนเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมสุดๆไม่เชื่อดูคนนั้นพร้อมถ่ายรูปที่นี่ชื่อว่า SUP Station คือถ้าเราซื้อแพ็กเกจจากทาง Coconut Beach เราจะสามารถเลือกได้แต่ซึ่งผมเลือกเลือกเป็นพาย SUP board ไม่ได้ไปดำน้ำบอกเลยว่าเป็นการพาย SUP board ครั้งแรกในชีวิตของผมเพราะว่าผมไม่เคยทุกคนเคยพาย SUP board กันยัง
ไม่เคย
ขิง
แรกก็ไม่เปียกนะ
ขิงเหรอ
แรกก็ไม่เปียกนะ
เด็กคนนี้มันขิงโอเคเดี๋ยวเราไปพาย SUP board กันไป
จากที่บอกไปครับว่าแพ็กเกจ สาม วัน สอง คืนที่เราซื้อกันมากับทาง Coconut Beach Resort เนี่ยนอกจากจะได้อาหารถึง สี่ มื้อด้วยกันแล้วเนี่ยในราคานี้เนี่ยยังรวมกิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง ซึ่งเราเนี่ยเลือกเป็นพาย SUP board ครับทุกคน พอมาถึงนะเขาจะสาธิตวิธีการพาย SUP board บอกเส้นทางที่เราจะต้องพาย ให้ความรู้เกี่ยวกับ safety ต่างๆ เรียกได้ว่าดีมากๆ อย่างผมเนี่ยไม่เคยเลยนะ ไม่เคยพายมาก่อน ฟังรอบแรกก็เข้าใจได้เลย ผ่านฉลุย ระยะเวลาในการพายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง เราจะพายชมป่าโกงกางกันก่อน แล้วค่อยวนออกมาตรงทะเล ส่วนตัวผมชอบมากๆเลยนะ พี่ staff เนี่ยก็จะคอยให้ความรู้ว่าตรงนั้นคืออะไรตรงนี้คืออะไร บอกเลยว่าแบบเพลินๆมาก แถมที่ชอบก็คือเขาจะคอยถ่ายรูปให้เราตลอด คือผมเนี่ยไม่ได้เอามือถือไปเพราะกลัวตกน้ำไง คือเราเลยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไม่ได้รูป เพราะว่าพี่เขาตามถ่ายเราตลอดทางเลย
กลับมาเรียบร้อยสำหรับใครที่ชอบ SUP board ชอบพาย SUP board หรือว่าใครที่ยังไม่เคยพาย SUP board ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยครับ ชื่อว่า SUP Station โอเคตอนนี้หิวแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปที่พักเดี๋ยวเราก็เตรียมไปบาร์กินข้าวเย็นกันดีกว่าไปแล้วเจอกันที่ร้าน
เมื่อสายๆเราพาทุกคนไปลองกับคาเฟ่มาแล้ว ฝั่งบาร์ก็ไม่ควรยอมแพ้ครับ บอกเลยว่ามันดีไม่แพ้กัน ส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าทั้งสองแบบเนี่ยให้ mood ที่ค่อนข้างต่างกันมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นที่เดียวกันนะ แต่ฝั่งคาเฟ่ก็จะมีความ clean clean chill ๆแต่พอตกเย็นก็จะเป็น mood ความเป็นบาร์เนี่ยจะมีความเท่ๆไวบ์จะดีไปอีกแบบ ส่วนตัวนี้ผมชอบทั้งคู่เลย แถมเมนูอาหารและเครื่องดื่มของฝั่งบาร์เนี่ยเขาก็มีเยอะพอประมาณเลยเหมือนกัน ผมพาย SUP board มาเหนื่อยๆเนี่ยด้วยความที่แบบโมโหหิวเลยนะ พวกเราก็สั่งกันไปเพียบเลย เรียกได้ว่าต่อโต๊ะแล้วก็ยังวางจานไม่พอ พูดแบบนี้ก็หาว่าโม้ไม่เชื่อลองมาชมกันเลย
มาครับทุกคนเรา warp มาตอนคืนเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ที่พักแล้วที่พักเขามีบาร์ชื่อว่า Coco Coffee and Bar ซึ่งเขามีเครื่องดื่มทั้งค็อกเทลและม็อกเทลแล้วก็ที่นี่ก็มีอาหารเหมือนเดิมเอาจริงๆอ่ะมันก็คือที่เดียวกับคาเฟ่ที่เรามาตั้งแต่กลางวันนั่นแหละซึ่งวันนี้พิเศษมากเขาบอกว่าเขาจะมีโชว์กระบองไฟนี่เขามาเตรียมกันแล้ว นั่นฮะ ซึ่งเขาบอกว่ากระบองไฟเนี่ยจะมาเล่น อ่า จะมาแบบโชว์เนี่ยตอนประมาณสักหกโมงครึ่ง ซึ่งเวลาตอนนี้ก็น่าจะประมาณใกล้ๆหกโมงครึ่งแล้ว ประมาณหกโมงครึ่ง หกโมงสี่สิบห้าจะมีกระบองไฟ ซึ่งถ้าใครเป็นคนแบบว่าชอบดูโชว์ทานอาหารไปด้วยเนี่ยที่เนี่ยบอกเลยว่าดีมาก คือกลางวันเนี่ยกลางวันมันเป็นบรรยากาศแบบหนึ่งใช่ไหม แต่พอกลางคืนก็เป็นบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง แบบว่าชิลอะ แล้วแบบคนไม่เยอะมากอะไรอย่างงี้ คือแบบทำให้แบบได้ความแบบสงบสงบนิดนึงอะไรอย่างงี้ แล้วก็อาหารก็จะเป็นแบบแนวๆพวกแซลมอนแซ่บ เอ้ย แซลมอนมันก็ต้องแบบเป็นแบบเป็นยำแซลมอนต้องแซ่บๆหน่อยตอนคืน แล้วก็จะมีกุ้งทอดซอสมะขาม บอกเลยว่าอาหารเนี่ยจัดเต็มจัดเต็ม ลืมบอกไป คือที่เนี่ยมีเครื่องดื่มที่เป็นค็อกเทลอะค่อนข้างเยอะเลย แต่ถ้าเกิดใครไม่สันทัดที่เป็นค็อกเทลอะก็เป็นม็อกเทลก็มีอ่ะอย่างผมเนี่ยผมก็ดื่มทั้งค็อกเทลก็ได้ แล้วก็อันนี้คือของชอบเลย ของชอบของผมอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวผมขอตัวไปทานก่อน แต่ก็เดี๋ยวขอดูกระบองไฟแป๊บนึง เริ่มมาทุกคน เปิดเพลง Star Wars ด้วย เอาเรื่องจัด โอ้ยังร้อน เป็นไง สนุกปะตรงนั้น ใครที่แบบว่ามาที่เนี่ย ผมบอกเลยว่าโบนัสคือได้มาแบบดูคนโชว์กระบองไฟระบำไฟแนะนำเลยว่าดีโอเคครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวดื่มต่อนิดนึง แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ครั้งหน้าเราไปที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า โอเค สาม สอง หนึ่ง บาย
นี่มันก็ดีนะ
เฮ้ย บายหน่อย
บ๊ายบาย
ตามนั้น
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับเที่ยวเที่ยวเที่ยวเกาะช้าง สาม วัน สอง คืนกับพวกเรา พาไปชมวิวสวยๆ ธรรมชาติเยี่ยมๆของเกาะช้าง คาเฟ่กับบาร์ดีๆ อย่าง Coco Coffee and Bar แถมพาไปชมบรรยากาศพาย ซัพบอร์ดครั้งแรกของผม บอกเลยว่าโคตรตื่นเต้น หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้สึกพักผ่อน และอยากมาเที่ยวตามพวกเรากันบ้างนะครับ ทริปหน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมรอติดตามกันด้วย หรือทุกคนอยากให้พวกเราพาไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์เอาไว้กันได้เลยนะครับ แต่ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับผม แล้วไว้เจอกันในทริปหน้าครับ